มามาแก๊งไก่ลุย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ทำทำไมทำไมรูปโปรไฟล์มันเปลี่ยนวะเปลี่ยนวะ
<laughs> มันสูงมั้ง
실비아 여신이 함께하길.
ฮะ ตานี้เล่นตัวถึกมั้ง
오늘 상대는 누구냐? 강한 놈이면 좋겠군.
ราม
เฮ้ยเฮ้ยโดนยอนฮาวา
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงมันสะท้อนเนี่ย มามา มารีคู่นี่แหละ
เฮ้ยเซนี่สะท้อนนี่สะท้อน
เฮ้ยเหมือนกันสะท้อนเหมือนกัน กดกดรูปไมค์ออก
อ๋อ
กดกดรูปไมค์ออกดิ
อ่ะกดแล้วกดแล้ว
โอเคไม่สะท้อนละ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Shadow Arena
ลุย
มัน Close Beta อยู่นะครับ <laughs> สองพี่น้องนี้ไม่เคยเล่น Black Desert มาก่อน <laughs>
어서 오거라 필멸자여.
เดี๋ยวนะ ซ้อม skill แป๊บหนึ่ง
แล้ว วา
โอ้โห อ๋อ ไม่รู้ skill อะไรเป็น skill อะไรเลยเนี่ย <laughs> มั่วเลยนะ กระทืบหน่อย เอ้ยจ่า
이제
เอ้ยจ่า เอ้ยจ่า
내 권능으로 너를 시험하겠노라.
อ้าวโดดลงเครื่องบินได้เลย กลางร่ม
อืม
อยู่ไหนอ่ะ
ฟัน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 
เอาเก็บปืนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิกอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> ไม่มันอยู่ฮะ เดี๋ยวนะอ๋อนู่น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 
เจอแล้วเจอกันแล้ว
เอา
ไหนไหนมาแล้วมาแล้วโอ้ย
หัวหัวหัว เอาลืมอัพ skill
พี่นิกเล่นออกเหรอพี่นิกเล่นออกเหรอ
เออ
อ่าถือขวานสองข้าง
โอ้โอ้ตกใจ
นู่นนู่นเห็นคนแล้วเห็นคนแล้วข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัพ skill ก่อนนี่
บวกมันบวกมัน
ไอ้รอด้วย รอด้วย
โอ้ยมันทุ่มมันจับทุ่ม
เฮ้ยกดผิด
โอ้ยมันจับทุ่ม มันถีบมันถีบมัน ถีบมันลุมมันลุมมันลุมมัน ลุมมัน
แหมเก่งจริง
พอเถอะพอเถอะวิ่งวิ่งมาหาเพื่อนแล้ววิ่งมาหาเพื่อนแล้ว
เอ้ยเอ้ยมามา
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม ไม่ต้องตามเดี๋ยวโดนลุม
เฮ้ยอุตส่าห์จะฆ่าได้ตัวแรก
ไปแล้ว
ทุกทีนี่โดนแต่เขาฆ่า
หนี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  ฟาร์มก่อนฟาร์มเอาของก่อน
ทุ่มมัน เออเล่นตัวนี้มันโหดดีเว้ย พุ่งชน ว้า
อืม ได้อย่างนี้สิ โอ้ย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 
เฮ้ยนะโดนโดนใครโดนใคร
นี่แน่นี่แน่
อืมแล้วมาฟันกันกลางถนนเลยเนี่ยนะเออมันจะซ่าเกินไปแล้ว
อืม <laughs> แม่งสายบ้าพลังนี่หว่า เอื้อเอื้อ โถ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 ต้องลากมาฆ่าทีละสาม เอามันโหดอยู่แล้วต้องลากมาฆ่าทีละสาม โถโถโถอืม มันฮาวายอนฮาวาน่ารักที่สุด เฮ้ยเฮ้ยกล่องกล่องท้องกล่องท้องอยู่หลัง
ฮะ
อยู่บนบ้านนี้ ขึ้นได้ไหมเนี่ยทำยังไงขึ้นน่ะ
นี่ไง
กล่องทองอยู่ข้างบนน่ะ
นี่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 
นี่ขึ้นหนากล่องทองอยู่ข้างบนน่ะ
อ่า เอาเฮ้ย คืนนี้เป็น <laughs> เฮ้ยไม่ได้หรอ
กล่องทองอยู่บนนั้นน่ะ ไป ไปหนีป่ะ
เอาเอาข้างล่างดีกว่า
โอ้ยอดกล่องทองข้างบนเลยขึ้นยังไงครับใครรู้บอกด้วยนะครับ อุ้ยทำไมกล่องทองเยอะจังเลย ได้อะไรเนี่ย อุ้ยของได้ของได้ของ อืม ได้จอด เฮ้ยชอบชอบ อืม ต้องอยู่ใกล้ๆนะครับเพราะว่านี่เล่นดูโอเนาะ อยู่ห่างกันไม่ได้ฮะเดี๋ยวผมโดนลุม
<laughs>
เพราะผมมันบางบาง
อืม เราไม่ใช่เป้าหมายอีกต่อไปเมื่อกี้เราเล่นตัวบาง
อืม อย่าอย่าอย่ามารูดอย่ามารูด นี่นี่เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยตัวใหญ่
เหลือเหลือเหลือสิบเจ็ดคนนะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มา อ่า
แย่งของแย่งของไม่ไม่ทัน ฟัน เดี๋ยวมอนเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย ยิ่งวงบีบลงมาเรื่อยๆมอนยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ
เฮ้ย เฮ้ยเวลาฟันแล้วมอนมันกระตุกไหม หรือว่าเป็นเฉพาะตัวใหญ่นี้ที่ฟันแล้วมอนมันกระตุก เนี่ย
ผมไม่เป็นเด้อผมไม่เป็นเด้อ โอ้ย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 ได้เท้าทองได้เท้าทอง เอาไปแจกเขาครับเราเป็นซานต้าคลอสครับผมเราขอไปแจก วงมาแล้ววงกระชั้นชิดแล้ว โอ้ยต้นใหม่เกิดต้นใหม่เกิดโอ้โหเพิ่มเลยเห็นไหมล่ะตัวแดงอ่ะ อุ้ยอึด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 มันอึด อึดโอ้อึดมาก โอ้ย อืมอึดเหรออึดเหรอ อืม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยคนคนคน
เห็นคนไหมในน้ำในน้ำ เอาไหมเอาไหมเอาไหมบวกไหม
เอามาดิมาตามมา
เอาเลยเหรอมา
มา
<laughs> ไป ลุมมาลุมมาตีถีบมันก่อนนักเวทอ่ะ อืมผมจะตาย จะตาย จะตาย โอ้ยโดนลุมเลยที่เนี่ย โอ้ยเยอะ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  เยอะ ตายเลยโอ้เยอะ
อะไรวะ
เป็นไงพี่กี้รอดไหม พี่กี้รอดไหม
ทำไมสู้มันไม่ได้วะ
มันเยอะมันเยอะ
มันก็มีสองคนไม่ใช่เหรอ
มันเยอะมากเลย
ฮะมันก็มีสองคนไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเมื่อเมื่อกี้มันโดนตี้แจ๊บ
อะไรวะ ฮะ
เมื่อกี้มันมีสองตี้มันเราบวกกันอยู่แล้วแล้วอีกตี้หนึ่งมันมันมาแจ๊บ
อ้าวเหรอ
นั่นแล้วครับ
ได้อันดับที่เท่าไหร่สิบเอ็ดเหรอ อ่ะยังครึ่งหนึ่งเว้ยอ่ะสอบผ่านอยู่สอบผ่านอยู่ <laughs> เฮ้ยอยากฆ่าสักคนหนึ่งยังไม่ได้สักศพเลยเนี่ย
เอ้ย รับ item รับ item
เฮ้ยแรงสิบสามโอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ไม่เคยได้สูงเท่านี้มาก่อน
<laughs> ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูวิดีโอแป๊บนึง ที่อัดไว้